วุ้นผงตราโทรศัพท์กับเมนูทำง่ายถ่ายรูปสวยวันนี้ขอเสนอวุ้นกะทิดอกไม้ 3 มิติ จะเป็นอย่างไรไปชมกันเลย เริ่มด้วยการทำดอกไม้กันก่อน เตรียมวุ้น 1.2% เท่ากับ 6 กรัม หรือ 2 ช้อนชา แช่วุ้นในน้ำผสมกับน้ำกะทิเข้าด้วยกัน แล้วแช่วุ้นทิ้งไว้ประมาณ 10 นาที นำวุ้นขึ้นตั้งไฟ คนให้เดือด เช็คให้วุ้นละลายดี แล้วใส่น้ำตาลกับเกลือ คนให้เข้ากัน ยกลงจากเตา แล้วแบ่งวุ้นผสมสีตามชอบ เมื่อหยอดวุ้นเสร็จแล้ว ทิ้งไว้รอให้วุ้นเซ็ตตัว ขั้นตอนต่อไปทำฐานวุ้นโดยใช้ส่วนผสมเหมือนเดิม แต่ใช้วุ้น 1.5% เท่ากับ 7.5 กรัม หรือ 2 ช้อนชาครึ่ง เพื่อให้ฐานแน่นมั่นคง เมื่อต้มวุ้นเสร็จแล้ว ยกลงจากเตาผสมสีตามชอบ เทใส่พิมพ์ เมื่อวุ้นเซ็ตตัวแล้วแกะออกจากพิมพ์ นำมาประกอบกับฐานวุ้นโดยเชื่อมด้วยวุ้นใส เท่านี้ก็จะได้วุ้นกะทิดอกไม้ 3 มิติ ที่หอมหวานสวยงาม จะทานก็ง่าย ถ่ายรูปก็สวย